สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มากิน รสดีเด็ดปิ่นเกล้า อันนี้เป็นหม้อไฟอันนี้399ก็จะมีเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋นมีลูกชิ้น เอ็นนะคะคุณผู้ชม ก็ใส่ลงไปหมดเลย นี่ก็เป็นเนื้อ อันนี้เรามาทำน้ำจิ้ม มีขึ้นช่ายหรือเปล่าขึ้นช่ายเอามาให้หน่อยขึ้นช่ายกับไอ้นั่นน่ะ ขึ้นช่าย ที่นี่ผักอะไรนี่ผักอะไร
มีผักบุ้งบุรพา เอาบุรพา
เอา อันนี้เป็นผักบุ้งนะคะ ขอพริกน้ำส้มหน่อยพริกน้ำส้ม ขอพริกน้ำส้มหน่อยพริกน้ำส้ม พริกน้ำส้มอ่ะ อันนี้เอาไปเลย พริกน้ำส้มหน่อยพริกน้ำส้มมันแห้งไป ข้าวเปล่าสองถ้วย จะเอาข้าวเปล่าเหรอเอาเส้นลูก ข้าวเปล่าสองถ้วย อันนี้เรียกว่าอะไร ทำไมมันไม่เดือด เปิดแรงสุดเอียง เปิดแรงสุดเอียงมันไม่เดือด
เนี่ย
เอาแรงๆหน่อย
ให้มันดับเลย
มันไม่เดือด
มีเน็ตติดหรือเปล่า
เนี่ยอ่ะเอาไปอันนี้เอาไปด้วยมันเกะกะ ให้มันแรงๆหน่อยมันจะไลฟ์สดมันเสียเวลา ตากล้องอ่ะถ้วยนั่น ไม่มีผักขึ้นช่ายเหรอผักขึ้นช่ายที่จะมาโรยอ่ะ อันนี้มันจะเป็นเนื้อไทยเป็นริบอาย100 กรัมขีดหนึ่ง200 บาท แล้วก็เนื้อไทยเป็น ใต้ซี่โครง100 กรัม200 บาทก็บอกมันจะมีมันติดหน่อย เนี่ยสั่งเข้ามา3 อย่างอ่ะ
อันนี้ซุปอันนี้ใบพายครับผม อันนี้ได้ซี่โครงอันนี้ลิดไอครับผม
นี่ใบพายซี่โครงริบอายอันนี้คืออย่างละ200 บาทอันนี้เดี๋ยวใส่ลงไปมันจะได้หอมเอาไปด้วยเอาไปด้วย อันนี้เวลากินเนี่ย เราก็จะแบบว่าอันเนี้ยเอาขึ้นมาแล้วก็จุ่มอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเนี่ย จุ่ม เขาบอกว่าจุ่ม4 ทีเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยอ่ะกินเนี่ยช้อนมียัง ช้อนหนูยังไม่มีเหรอ เมื่อกี้ก็เอามาให้แล้วนี่ เอาช้อนมาให้เขาหน่อยหนูช้อนน่ะ วันนี้เขาไม่ได้ช้อน อันนั้นไม่เอาลูกอันนั้นไม่เอา เอาช้อนให้เขาไปเมื่อกี้เขาเอามาให้แล้วมันหายไปไหน เนี่ยคุณผู้ชมจุ่มแบบนี้ จุ่มแบบนี้แล้วขึ้นเลย จุ่ม3 ที นี่ค่ะ <laughs> จุ่ม3 ทีแล้วขึ้น อันนี้เป็นแบบใบพาย เดี๋ยวจะ อ่ะร้อนนะลูกอยู่ จะได้กินง่ายไง มาคุณผู้ชม มันติดกัน เอาลงไปเลย <laughs> อันนี้จานละ200ท็อปปิ้งท็อปปิ้ง ใบพาย อันนี้ก็ใส่ลงไปเลย ท็อปปิ้ง จะได้ดูน่ากิน อันนี้เป็นลูกชิ้นเอ็นย่างไม้ละ20เอ็นเนื้อย่าง ก็ยึดหนึบ แต่ว่าจิ้มน้ำจิ้มอันนี้จะอร่อยกว่า เนี่ยจิ้มน้ำจิ้มอันนี้จะอร่อยกว่า น้ำจิ้มอันนี้อร่อยกว่า เอาน้ำจิ้มแม่จะตักใส่ถ้วยไปจิ้ม ล้นแล้ว เอาปิดปิดปิดล้น นี่ เนื้อ รสดีเด็ด ปิ่นเกล้า เขามีขายทั้งหมูทั้งเนื้อนะคุณผู้ชม ขายทั้งหมูทั้งเนื้อ มีใบพาย เนี่ยเสร็จแล้วต้องรีบตักขึ้นมานะ ถ้าต้มนานมันจะไม่อร่อยนะเนี่ย รีบอายอะไรเนี่ย ต้องรีบตักขึ้นเลย ต้มนานมันจะไม่อร่อย มันก็มีลูกชิ้นเอ็นนะ ลูกชิ้นเอ็น อร่อยมาก น้ำก๋วยเตี๋ยวเขาหวานมากคุณผู้ชม น้ำก๋วยเตี๋ยวที่เนี่ยหวานมาก แต่จะไม่มีเครื่องยาจีนนะเลยอาจจะเป็นเพราะว่าเราใส่ ท็อปปิ้งลงไปเยอะมันก็เลยทำให้หวาน มีเอ็นตุ๋นเอ็นตุ๋น เอ็นตุ๋น ร้อน ร้อนสะใจมาก สะใจ สะใจค่ะ อันนี้เนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อย ร้อนสะใจ สลิมลิงไทยทีนะคะชาไทยค่ะตอนนี้เราจัดโปรปีใหม่นะคะซื้อ2แถม4ค่ะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อนะคะคุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมงบำรุงสายตาบำรุงผิวบำรุงหัวใจบำรุงสมองค่ะ อันนี้สลิมลิงเดมอนเบอร์รี่นะคะจัดโปรปีใหม่นะคะเป็นของขวัญปีใหม่ให้คุณผู้ชมซื้อ2แถม4ค่ะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อ กินแล้วจะทำให้ ปากหายเหม็นฟันขาวเหงือกไม่อักเสบล้างกระพุ้งแก้มบำรุงผิวมีวิตามินอ e, วิตามิน B วิตามินซีและแคลเซียมนะคะแล้วก็ ช่วยในการย่อยอาหารช่วยในการลดกรดในกระเพาะอาหารช่วยในการขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระช่วยในการ ละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจให้ไม่ตีบไม่ตันละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงสมองให้ไม่ตีบไม่ตันนะคะรับประทาน10ห่อ 1,500 100 ซอง100 แก้ว1 เดือนน้ำหนักลง10 กิโลไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องดูดไขมันไม่ต้องตัดกระเพาะให้เล็กลงค่ะสนใจโทรมาเลยนะคะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะ สลิมดิ้งช็อกโกแลตมัคค่านะคะ4กล่อง 2,000 ไม่ขายขายแค่1,000 เดียวชงได้40 ซอง40 แก้วคุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมงไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อค่ะคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะ สลิมดิ้งไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ค่ะกล่องหนึ่งมี10 ซองชงได้10 แก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคุมหิวอันนี้นะคะรับประทานก่อนนอน8ชั่วโมงมันจะดีถอกล้างลำไส้พุงยุบรับประทาน12 กล่อง120 ซอง120 แก้วน้ำหนักลง10 กิโลไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องดูดไขมันไม่ต้องตัดกระเพาะให้เล็กลงค่ะ5กล่องนะคะ 2,500 ไม่ขายขายแค่1,000 เดียวส่งฟรีค่ะ สลิมลิงเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวแบบกล่องนะคะ5กล่อง 2,500 ไม่ขายขายแค่1,000 เดียวส่งฟรีค่ะเราก็ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะสูตรผัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ค่ะ Slim Drink เฟปปูชิโน่กาแฟส้มยูสุนะคะ 5 กล่อง 2,500 ไม่ขายขายแค่1,000เดียวค่ะ ส่งฟรีด้วยนะคะ เป็นของขวัญปีใหม่ให้คุณผู้ชม คุมหิวอิ่มนาน 8 ชั่วโมง ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อค่ะ สนใจนะคะ โทรมาเลยค่ะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะ